สวัสดีครับ เรียนท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข คุณหมอโอภาส การย์กวินพงศ์ ท่านรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอณรงค์อภิกุลวณิช ท่านเลขาธิการสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติ ท่านเพิ่มสุขสัจจาภิวัฒน์ ท่านผู้บริหาร ของทั้งกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงอวทุกท่านครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือได้ ต้อนรับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขและคณะ ที่ได้มาเยี่ยม กระทรวงอว ความจริงท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยท่านทำงานร่วมกับอวมาโดยตลอด ตั้งแต่สมัยโควิดนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้น และท่านก็เป็นมิตรที่ดีอย่างมากกับกระทรวงอว และในวันนี้เนี่ยสถานการณ์เรื่องโควิด ก็คลี่คลาย ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่พวกเราก็ยังมีภารกิจ ที่สำคัญในเรื่องอื่นๆด้วย วันนี้เป็นโอกาสดีมากที่ทาง กระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงอวจะได้มาลงนาม ร่วมมือแล้วก็ขับเคลื่อนเรื่องการเตรียมความพร้อมและการตอบสนองทางการแพทย์ในสถานการณ์ ทางด้านนิวเคลียร์และรังสีนะครับ ขออนุญาตนำเรียน ท่านปลัดโอภาสว่ากระทรวงอวเนี่ยเป็นหน่วยงานวิชาการที่สำคัญของประเทศ ในแง่ของการพัฒนาเทคโนโลยี ที่สำคัญเทคโนโลยีที่เหมาะสมแล้วก็ขับเคลื่อนให้เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ ที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับ หนึ่งในเทคโนโลยีปัจจุบัน และเทคโนโลยีอนาคตก็คือเรื่องของ การใช้พลังงานนิวเคลียร์ ซึ่งเอามาใช้ในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นนิวเคลียร์เพื่อใช้เป็นพลังงานครับ เป็นนิวเคลียร์ที่ใช้ในอุตสาหกรรม นิวเคลียร์เพื่อใช้ทางด้านการแพทย์และเรื่องอื่นๆอย่างเช่นเราเห็น เรื่องของการใช้รังสีในการรักษาผู้ป่วย การใช้ ระบบของรังสีต่างๆเพื่อการตรวจวิเคราะห์อื่นๆประเทศไทยก็มี การใช้รังสีต่างๆเหล่านี้อยู่ในระดับพอสมควรแล้วก็ใช้ประโยชน์อย่างมากนะครับ หน้าที่ของอวเนี่ยก็คือการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ให้เหมาะสมแล้วก็ให้มีความปลอดภัย อย่างไรก็ตามเนี่ยเพื่อที่เราจะใช้เทคโนโลยีที่มีประโยชน์ อย่างในวงกว้างแล้วก็มีประชาชนมีความมั่นใจที่จะใช้เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้ก็ต้องมีกลไกในการควบคุม ที่เหมาะสม ควบคุมเพื่อให้แน่ใจว่าการใช้งานต่างๆมีความปลอดภัย มีการดูแลทั้งทางด้านผู้ปฏิบัติงานมีการดูแลทั้งในแง่ของสิ่งแวดล้อมและการดูแลทั้งด้านผู้อื่นที่เกี่ยวข้องครับ อว.มีหน่วยงานทางด้านนี้โดยตรงอยู่2หน่วยงาน คือสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินะครับซึ่งเป็นส่วนราชการ ทำหน้าที่เป็น regulator แล้วก็มีสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติซึ่งเป็นหน่วยงานทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการวิจัย เป็นหน่วยงานปฏิบัติการนะครับ ก็ดำเนินการร่วมกัน ทั้งนี้บทบาทสำคัญที่พวกเรามาทำงานร่วมกันในวันนี้นะครับแล้วก็จะลงนามใน MOU ก็คือการที่จะดูแลการเตรียมความพร้อมและการตอบสนอง ในกรณีหากมีภาวะฉุกเฉินเกิดขึ้น นี่เป็นกลไกเรียกว่ากลไก backup เพื่อให้แน่ใจว่า หากมี อุบัติการณ์อุบัติเหตุต่างๆหรือมีกลไก ต่างๆเกิดขึ้นเนี่ยประเทศไทยมีกลไกที่เหมาะสมในการดูแลซึ่งมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างชัดเจนว่าจะดำเนินการอย่างไรมีคู่มือในการปฏิบัติว่าจะทำอย่างไรหน่วยงานใดที่จะเป็นหน่วยงานรับผิดชอบนะครับ ภาวะฉุกเฉินที่เกิดขึ้น ที่สำคัญก็คือภาวะฉุกเฉินทางการแพทย์ ซึ่งจะมีผลต่อประชาชนผลต่อ การดำเนินงานต่างๆนะครับ กระทรวงสาธารณสุขเป็นหน่วยงานหลักของประเทศที่จะดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชน ดังนั้นการที่กระทรวงอว.กับกระทรวงสาธารณสุขมาทำงานร่วมกันจริงๆเราทำงานร่วมกันมาโดยตลอดนะครับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่าสุดเมื่อต้นปี นี้เนี่ยเราก็ได้ทำงานร่วมกันกับกระทรวงสาธารณสุขตั้งแต่วันแรก ที่ทราบเหตุ จนสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้คลี่คลายลงนะครับวันนี้ทาง หน่วยงานทั้งสองนะครับในระดับกระทรวงคือกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงอว.ก็จะลงนามบันทึกความร่วมมือเพื่อที่จะมีจัดระบบนะครับจัดการเตรียมความพร้อมการเตรียมบุคลากรการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือและการดำเนินการในทางปฏิบัติในกรณีที่จะมีหากมีภาวะฉุกเฉินเกิดขึ้นทางด้านการแพทย์นะครับผมขอขอบคุณทางกระทรวงสาธารณสุข ในทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับที่ร่วมมือกับพวกเราด้วยดีมาตลอดแล้วก็เราหวังว่าการดำเนินงานร่วมกันต่อไปทั้งในปัจจุบันและอนาคตเนี่ยก็จะเกิดประโยชน์ ที่สำคัญต่อประเทศนะครับประโยชน์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นทั้งในแง่ของการ พัฒนาวิชาการ การนำเอาเทคโนโลยีที่เหมาะสมและปลอดภัยมาใช้ประโยชน์รวมทั้งการดูแลสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนนะครับ ผมขอขอบคุณท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นพิเศษนะครับที่ท่านได้ขับเคลื่อน เรื่องนี้ โดยตรงนะครับร่วมกับท่านรองปลัดกระทรวงและก็หน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องก็วันนี้ก็ยินดีต้อนรับท่านปลัดโอภาสอีกครั้งหนึ่งที่กระทรวงอว.ครับ ขอบคุณครับ